รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Raise our flag high, sky high, and rest the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, look in our heart to the world. For peace now go from the very start, and for prosperity to run. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share for the
Stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low.
Yeah.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Turn it up a little bit. Yeah, right there. Gym class heroes, baby. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if we had chicken travel, I can handle
ค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมทุกท่าน
that.
ทุกท่าน
ค่ะพวกเรานะคะก็มาจาก
พวกเรานะครับ รายการ
รายการ ASEAN Society เอส
ASEAN Society เอส
เอสอาร์ยูนะคะ
เอสอาร์ยู นะครับ
ค่ะสำหรับพวกเรานะคะก็มาจากคณะครุศาสตร์นะคะสาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ
ครับสำหรับรายการนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชา จี อี เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง สังคมไทยในบริบทโลกนะครับ
ค่ะซึ่งการจัดทำรายการในครั้งนี้นะคะพวกเรานะคะก็มีจุดประสงค์ที่จะไปจัดกิจกรรมนะคะให้กับน้องๆนะคะเพื่อที่จะให้ความรู้ในเรื่องของอาเซียนนะคะโดยในหัวข้อ
ความรู้พื้นฐานประชาคมอาเซียน ความหลากหลาย แล้วก็ประโยชน์ที่ไทยจะได้รับกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ
ค่ะก็จะเป็นความรู้ต่างๆนะคะที่ว่าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะว่าเราจะมีผลกระทบหรือว่าเราจะได้รับการพัฒนาต่อยอดยังไงนะคะแล้วก็ไปดูในกิจกรรมที่เราจะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปชมกันนะคะ ค่ะเอาละค่ะก่อนที่เรานะคะจะเข้าไปสู่กิจกรรมแล้วก็เข้าไปสู่รายการของเรานะคะก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมนะคะให้รู้จักกับสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะคะว่ามีใครบ้างนะคะเชิญชมคนแรกเลยค่ะ
You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand. If you can hit it, sing along and take me by the hand. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. You know my heart's a stereo, the only place for you.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen Close, hear my thoughts in
เอาละค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเราก็ได้ชมไปแล้วนะคะว่าสมาชิกของเรานะคะมีใครกันบ้างนะคะ ก็สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเราก็อยากจะนำพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการของเราเลยแล้วกันนะคะ ว่ากิจกรรมที่น่าสนุกสนุกของเรานะคะ ในรายการนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ
ตามไปชมเลยไหมครับ
ตามไปเลยค่ะ
ตามเลยครับ
So sing along to my stereo.
Sing along, sing along.
I only pray you'll never leave me behind.
Never leave me.
Because good music can be so hard to find.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close.
Yeah.
Hear my thoughts in every note. Oh, oh. Make me your radio and turn me up when you feel low.
Uh-huh.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
It's your boy Travie. Gym Class Heroes, baby.
So sing along to my stereo.
Yeah.
The sun goes down, the stars come out. Where the times go, My universe will never be the same.
ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดทีมงานนะคะ ก็มาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามาสู่ของห้องแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Guidance Room หรือห้องแนะแนวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปพบอาจารย์ ที่จะเป็นพี่เลี้ยงเราในการที่จะทำการสอนน้องในเรื่องความรู้เกี่ยวกับอาเซียน
I find it so stupid, so why should I hide that I love to make love to you, baby?
ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนกับอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วแล้วก็ถ้าไม่อยากก่อเวรก่อกรรมกับพี่เขาเนาะก็โปรดให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
โอเค เรื่องที่เราจะมาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และก็สังคมในประชาคมอาเซียนของเรานะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของเราว่ามีเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ โอเคค่ะ เราก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะพี่อาหลงนะคะ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
โอเคสวัสดีนะครับ พี่ก็เป็นคนแรกนะ เพราะว่าพี่มั่นใจว่าพี่หน้าตาดีสุดในกลุ่ม นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ อันนี้จะรู้อยู่แล้วว่าอาเซียนเนี่ยเริ่มเข้ามาแรกๆคือห้าประเทศนะห้าประเทศดังเห็นนี่แหละฮะต่อมาก็หกบรูไนเจ็ดเวียดนาม นะ ลาวกับพม่าเข้ามาพร้อมกันสุดท้ายก็คือกัมพูชา นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยอาเซียนเนี่ย ตอนเข้ามาก่อนห้าประเทศเนี่ยเออก่อนห้าประเทศเนี่ยมี มีอะไรก่อนไหมก่อนจะมาเป็นห้าประเทศ วันที่แปดสิงหาเนี่ย รู้ไหม รู้ไหมก่อนที่จะเป็นอาเซียน Community เป็นอะไรก่อน ไม่รู้จริงเหรอ รู้จริงๆใช่ไหมครับ เป็นสมาคมอาสา ตอนแรกเป็นสมาคมอาสา ซึ่ง ประเทศหลักในการก่อตั้งคือไทย ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาเลเซียนะครับ ซึ่งมี ประสิทธิภาพในการก่อตั้งในช่วงนั้นนะครับ ก็คือประเทศเข้มแข็ง นะครับ ต่อไป โอเคครับ อาเซียน นอกจากสิบประเทศเราแล้วก็จะมีพันธมิตรเขาเรียกพันธมิตรนะฮะซึ่งเป็นอาเซียนบวกสามบวกหกบวกแปดแล้วก็บวกเก้านะครับ ซึ่งอาเซียนบวกสามประกอบด้วยประเทศอะไรบ้างรู้ไหม จีนเกาหลีญี่ปุ่นทำไมทำไม อ่า มันมันมีธงให้อยู่แล้ว มันมีธงให้อยู่แล้วนะครับ ทำไมเราถึงจะต้องไปคบค้าสมาคมกับสามประเทศนี้ อ่า เป็นประเทศใหญ่หนึ่ง สอง ประชากรเยอะ สาม ประเทศเขาพัฒนาไหม พัฒนา ถ้าเผื่อประเทศ ประเทศอย่างเรา ประเทศอย่างเราซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนา เรียกว่า developing อย่างเงี้ยนะกำลังพัฒนา ไปไปคบค้าสมาคมกับคนที่เขาพัฒนากว่า เราจะได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ ต่อมาบวกหก บวกหกก็คือเพิ่ม เพิ่มอีกสามประเทศก็คือ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอินเดียใหญ่ขึ้นมาอีก ใช่ไหมฮะ บวกแปด บวกแปดเพิ่ม รัสเซียและ อเมริกาใหญ่ขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ โอเค นี่คือพันธมิตร
If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swipe, swipe, swipe on you. Chilling by the fire while we eating fondue. I don't know about me, but I know about you. So say hello to falsetto in three, two, swipe.
Good morning and good night. I wake up at twilight.
ที่มุ่งที่จะพัฒนาเนี่ยก็คือพัฒนาโครงข่าย คมนาคมในประเทศเชิงรุกทั้งถนนรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วก็ท่าเรือ แล้วก็แผนที่ สิงคโปร์เป็นประเทศเดียวนะคะ ในอาเซียนที่มีลักษณะพื้นภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะนะคะ มีเกาะเล็กเกาะน้อยเกาะใหญ่ รวมๆกันแล้วประมาณ โอกาสที่ไทยจะได้จากสิงคโปร์นะคะ เนื่องจากว่า เอ่อสิงคโปร์เนี่ย
ที่เป็นทางการนะคะ ที่ใช้เป็นภาษาทางการ แล้วก็ส่วนศาสนานี่นะคะ เวียดนามส่วนมากจะนับถือศาสนาพุทธ นิกายมหายาน
โอเค ต่อไปเนาะเหลืออีกสี่ประเทศ เดี๋ยวก็ได้ไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวมีแจกขนมด้วย อ่าประเทศกัมพูชานะคะ เป็นประเทศต่อไปนี่ก็เป็นภาษาที่เขาใช้ในการทักทายในประเทศกัมพูชานะคะเขาทักทายกันว่า សួស្តី นะคะอ่า សួស្តី โอเค เนาะอ่าชาวกัมพูชานี่นะคะเขาก็จะมีการทักทายกันโดยการประสานมือ แล้วก็โค้งคำนับนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้เขาก็ยอมรับกันแล้วว่าอ่าจับมือเป็นการสากลนะคะ ต่อไปเลยค่ะอาจารย์ อ่านี่ก็จะเป็นลักษณะท่าทางนะคะของการอ่าทำการทักทายนะคะ ธงชาติตราแผ่นดินนะคะ แล้วก็
เข้ามาในอาเซียนเป็นอันดับที่ สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ ที่จะไปแบบเร็วๆ ขอรบกวนเวลาน้องแป๊บนึงนะคะ ค่ะ มามาเลเซียนะคะ จะมีประชาชนเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านคนนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยจะเป็นภาษามาเลส่วนใหญ่นะคะ และศาสนาของเขาเนี่ยที่ นับถือส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามนะคะ แล้วก็ ส่วนเงินตราของเขาเนี่ยจะเป็นริงกิตมาเลเซีย หรือเทียบได้ค่ะเท่ากับเงินไทยนะคะ สิบ บาทของเรานะคะหนึ่งริงกิตของเขา แล้วก็วันชาติของเขาคือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่ได้เรียกร้องเอกราชมาจากในยุคของการล่าอาณานิคมนะคะ แล้วก็ดอกไม้ประจำชาติของเขาเนี่ยคือดอกบัวหลวงหรือดอกชบาสีแดงนั่นเองค่ะ
This is love, this is love, this is
เดี๋ยวสิบประเทศ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่สิบประเทศประเทศที่เข้าแรกๆห้าประเทศอะไรบ้าง ใช่ไหม อันนั้นโอเคอาเซียน
ได้เว้ย
Let you go.
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ของชาวอาเซียนรวมใจ
สวัสดีครับผมมา paisal panomyai นะครับ
สวัสดีค่ะหญิงที่มนนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับเอาวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นก่อนได้ไหม เออไปไปเรื่อยๆนั่นต่อได้
ถึงเลย สวัสดีครับผมม็อก paisal panomyai ครับวันนี้ครับผมก็รับที่เป็นพิธีกรนะครับในรายการอาเซียน Community นะครับเราก็จะไปจัดกิจกรรมให้กับน้องๆในโรงเรียนสาธิตมัธยมสุนันทานะครับในบ้านลองทำดู
If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if yeah, chicken Travie, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl that played me left a couple cracks. I used to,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  now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. If I could only find a note to make you understand, I sing it softly in your ear and grab you by the hand. Just keep me stuck inside your head like your favorite tune. And know my heart's a stereo, the only place for you. <laughs>
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
Yeah, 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 come on.
Make me your radio
Uh-huh.
and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Oh, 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 stereo. Oh, oh. So sing along to my stereo.
Let's go. If I was an old school fifty pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time they told you to stop? And all I ask is that you don't get mad at me when you have to purchase Mad D batteries. Appreciate every mixtape your friends make. You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand. If you can hit it, sing along and take me by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. You know my heart's a stereo, the only place for you.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, oh. Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Yeah.
Oh, oh, to my stereo. Oh, oh. So sing along to my stereo. I only pray you'll never leave me behind.
Never leave me.
Because good music can be so hard to find.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
I thought love was dead, but now you're changing
yeah,
my
yeah. Come on.
My heart's a stereo.
Yeah.
It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, oh.
Oh, oh.
Make me your radio
uh-huh.
and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
It's your boy Travis, Gym Class Heroes, baby. Yeah.